คำถามเมื่อกี้ไม่ควรถามนะ ไอกันหมดเลยเหรอ
ทำไมอ่ะ
ไอกันทั้งสตูเลยเหรอ นอนนุ่น
โอป้า
โอป้าสลังเฮ
โอป้า
อืม
โอป้าสลัง
ป้าสลังเฮ
กำลังไง
สลังเฮแปลว่าอะไรเหรอ
สลังเฮแปลว่าอะไร
อู้เพลงนี้มาอีกแล้ว
มีโมเมนต์ออกมาไลฟ์สดด้วยกันนะคะสำหรับหนุ่มสาวสุดฮอตอย่างหนุ่มแน็กชาลี และสาวเบสรักวนีคำสิงห์ค่ะ บอกเลยว่ามีแต่ความน่ารักแถมยังตลกเฮฮามาเสิร์ฟให้กับแฟนๆนะคะ ได้รับชมรับฟังกันแต่ไงงานนี้ก็มีช็อตที่ทำเอาฮาไม่ออกบอกไม่ถูกออกมาซะอย่างนั้น หลังจากที่สาวเบสนะคะเขาถามหนุ่มแน็กชาลี เกี่ยวกับเรื่องประเทศเกาหลีเรื่องของเรื่องเลยนะคะก็คือมีบางช่วงบางตอนของไลฟ์เนี่ยเบสได้มีการคุยกับหนุ่มแน็กเรื่องที่ว่าแน็กชอบเกาหลีหรอ พูดภาษาเกาหลีได้ด้วยหรอเบสเองเนี่ยก็ชอบเหมือนกัน แล้วพอคุยไปคุยมานะคะเหมือนเบสเนี่ยก็จะไม่เข้าใจ และก็ไม่ได้คิดไปถึงเรื่องความสัมพันธ์ในอดีตของหนุ่มแน็กชาลีค่ะ ที่ก็อย่างที่รู้กันดีนะคะสำหรับแฟนคลับชาวด้อม และก็คนที่ติดตามข่าวสารว่าหนุ่มแน็กชาลีเขาเคยคบหาดูใจกับสาวคู่จิ้นชาวเกาหลีใต้อย่างกามินนั่นเองแหละค่ะเลยทำให้เบสเนี่ยพูดเพลินเลยแน็กก็คุยด้วย จนก็มีช่วงที่สาวจีน่าเดอะเฟสนะคะก็ขอเบรกเอาไว้เลยพร้อมกับสะกิดบอกสาวเบสนะคะว่าคำถามนี้เนี่ยไม่ควรจะถามนะโมเมนต์นี้นะคะจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราตามไปชมกันเลยค่ะ
พี่เคยไปเกาหลีปะ
ครับ
พี่เคยไปเกาหลีปะ
เคยไปครับ เคยเคยครับผม
เคยไปเหรอหนูก็หนูชอบไปเกาหลีมาก
อืม ไปเมืองอะไรครับ
ก็อยู่โซลแล้วก็แต่ว่าจะพักฮงแด
อ๋ออยู่โซลเลย ครับผม
ใช่
อืมแล้วเล่นไปเล่นอะไรบ้างสโนว์สโนว์บอร์ดได้เล่นบ้างไหม
เล่นหมดเลยใช่หนูชอบเกาหลีมากชอบดูซีรีส์เกาหลีด้วย
ชอบเลยใช่ไหมครับผม อืมอืมผมก็ชอบเหมือนกันครับ ไปเรามาขายของกันต่ออืม
ฮะ
나는
พี่พูดเกาหลีได้เหรอ
นานึ่น
조깅
มึง ให้กูพูดปะ คำถามเมื่อกี้ไม่ควรถามนะ ไอกันหมดเลยเหรอ
ทำไมอ่ะ
ไอกันทั้งสตูเลยเหรอ นอนนุ่น
โอป้า
โอป้าสลังเฮ
โอป้า
อืม
โอป้าสลัง
ป้าสลังเฮ
กำลังไง
สลังเฮแปลว่าอะไรเหรอ
สลังเฮแปลว่าอะไร
อู้เพลงนี้มาอีกแล้ว
ขับบกส
ทางด้านแฟนคลับบอกเลยนะคะว่าเข้ามากดไลค์แล้วก็ส่งอีโมจิรูปหัวเราะกันรัวๆเลยล่ะค่ะ บางคนบอกเลยว่าจีน่าบอกคำถามนี้ไม่ควรถามนะเบสก็ตามไม่ทันเบสเขาชอบประเทศเกาหลีเลยถามพี่ชาลี เราเข้าใจน้องเบสแล้วก็ชาลีมากๆค่ะ บางคนก็แซวเลยนะคะว่าพี่เขาไม่ใช่แค่ชอบนะคะน้องเบส แต่น้องเบสเขาชอบไปเกาหลีจริงๆค่ะ ถ้าใครได้ตามน้องจะรู้ว่าน้องเนี่ยชอบไปมากๆและอีกหลายๆคนก็เข้ามาแซวกันต่อนะคะว่าพี่เขาเนี่ยยิ่งกว่าชอบเกาหลีอีกจ้า ชอบน้องเบสค่ะน่ารักจริงใจ น้องเบสชอบทำให้ชาลีสตัน บางก็แซวไปถึงสาวเบสว่ายังยังยังไม่หยุดถามอีก อย่าเล่นแบบนี้น้องเบส บางก็บอกนะคะว่ามีพิรุธกันทั้งสตูเลยล่ะค่ะ และก็แซวต่อว่าตำนานเกาหลีก็แค่ปากซอยอีกแล้วเหรอคะเนี่ย